สวัสดีครับ สวัสดีFC ทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่แซมนะครับ วันนี้มาออกกำลังกายนะครับ แวะมาทางนี้นะครับ วันนี้เดินออกกำลังกายนะครับ ยามเย็นนะครับ มาอาบน้ำแล้วก็เดินออกกำลังกายเล่นนะครับ ตอนเย็นๆ นะครับ กราบสวัสดีไปยังทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ กราบสวัสดีนะครับ มาเดินออกกำลังกาย มาเดินเล่นนะครับ ช้างก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จก็ออกเดินเล่นนะครับ หน้านี้ก็กว่าจะมืดกว่าจะค่ำนะครับ 6 โมงยังไม่ค่ำเลยนะครับ หน้านี้ มายืนทานอาหารที่เคยอยู่นะครับ อ้วนขึ้นนะครับ อ้วนขึ้นมากเลยนะครับ นู่นนะครับ ทีมงานเดินเล่นนะครับ พอยามเช้าก็พากัน ยามเช้าพากันเดินเล่น เอาช้างเดินเล่น ตกยามเย็นก็พากันเอาช้างเดินออกกำลังกายกันนะครับ กินโลด อยากกิน โอ้ งานะครับ ดูข้างหน้าเลยครับเด้อ ดูข้างหน้านะครับ งาอย่างยาวนะครับ อ้วนขึ้นมากนะครับ อ้วนขึ้นนะครับ สภาพก็อ้วนขึ้น สมบูรณ์ สภาพสมบูรณ์นะครับ เริ่มดี เออ เริ่มแล้ว เริ่มเก่งแล้วเนาะ เริ่มเก่งแล้ว อ๋อ เริ่มแล้ว ธรรมดาเลย เขาเริ่มอ้วน เริ่มฮู้จักมะฮู้จักหยังแล้วก็ เริ่มฮู้ถิ่น ฮู้จักหม่องเจ้าของอยู่แล้วเด้ เออ เริ่มรู้จักควาญ เริ่มรู้ถิ่น รู้จักที่เจ้าของอยู่นะครับ ยังบ่ทันถิ่มโตนอนเลยบ่ นั่งเอา นั่งเอา นั่งเอานะครับ นอนนะครับ ยังไม่ทิ้งตัวลงนอนนะครับ แต่ก็หลับเหมือนเดิมนะครับ นั่งหลับเอา ช้างบางเชือกงายาวๆ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เขาจะไม่ทิ้งตัวลงนอน เขาจะนั่งหลับเอานะครับ คุกเข่า คุกเข่านอนเอานะครับ ครับ โอ้ นะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์สง่างามเลยนะครับ งานะครับ งาไม่ใช่เล็กๆนะครับ มาดูของจริงนะครับ งาใหญ่นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ งาใหญ่ แต่ถ้าเราดูไกลๆ งาจะเหมือนกับงาเล็ก แต่พอมาดูใกล้ๆนะครับ โอ้ งาใหญ่นะครับ ตาเป็นมิตรนะครับ กราบขอบคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ มาพบกับพี่แซมนะครับ วันนี้มาเดินออกกำลังกายกันนะครับ ออกกำลังกายยามเย็นนะครับ ทานอ้อยนะครับ ทานอ้อย ไม่ได้ปล่อยขาเปล่านะครับ ใส่สองขาหน้าไว้อยู่นะครับ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวให้ชมข้างหน้านะครับ นี่นะครับ ข้างหน้านะครับ นะครับ ทานอ้อย โอ้ ทานอ้อยเก่งนะครับ ทานอ้อยดีมากเลย เดี๋ยวเราวันหลังก่อน วันหลังจะไปตัดอ้อยก่อน จะแบ่งไปให้ ยังไม่ได้ไปตัดอ้อยเลย ดูงาวะ งาสุดยอดเลยงา แต่ดูอยู่ข้างนอกดูมันใหญ่นะครับ พอเข้ามาอยู่ในโรงเหมือนตัวเล็กนะครับ เข้ามาอยู่ในบ้านเหมือนตัวเล็ก เพราะบ้านหลังคาเขาจะคลุมไว้ครับเนาะ เวลามีบ้านจะคลุมไว้ <coughs> ช้างก็เลยดูเหมือนตัวเล็ก เอาอ้อยไว้ให้จน เอาอ้อยไว้ เก็บอ้อยไว้ให้จนนะครับ ตรงนี้ สุดท้ายได้มากินเหมือนเดิม ธันวาซัดหมดนะครับ ธันวามากินทุกวันนะครับ ธันวาแวะเข้ามากินอ้อยอยู่ตรงนี้ทุกวันนะครับ อ้อยเก็บไว้ให้กองหนึ่งนะครับ ไว้ให้พี่แซม ธันวาก็มากินทุกวันทุกวันนะครับ กราบขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ นี่นะครับ มาทานหญ้านะครับ บรรยากาศยามเย็นๆ เอาช้างเดินออกกำลังกายกันนะครับ กินหญ้าไม่เลือกเหมือนกันนะครับ เอาแต่เป็นหญ้ากินเมิดนะครับ กินหญ้าไม่เลือก <coughs> เลี้ยงง่ายอยู่นะครับ <coughs> เลี้ยงง่ายนะครับ ทานหญ้าไม่เลือกนะครับพี่แซมนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้นนะครับ อ้าว คายนะครับ กินคายเหรอ กินคาย กินคาย นี่แหละเขาว่ากินคาย กินเฉพาะคาคู่คาคายก็พอเขาว่า กินเฉพาะคาคู่คาคายก็พอ <coughs> โอ้ นี่ก็เหมือนกับตัวเล็กนะครับ เข้ามาอยู่ในบ้านดิ <coughs> บารมีบ้านนะครับเนาะ มันจะปกคลุมไว้ ทำให้เหมือนกับช้างตัวเล็กนะครับ นี่นะครับ ตามสบาย ไม่ได้เจอหลายวันนะครับ คุณแม่ไม่ได้เจอหลายวันนะครับ <coughs> ไม่ได้เจอหลายวันก็อ้วนขึ้นนะครับ อ้วนขึ้นมากนะครับ อ้วนแบบ โอ้ แปลกตาเลยครับ แปลกตา เพราะว่าหลายวันไม่ได้เจอนะครับ ถ้าเจอทุกวันก็จะเหมือนปกติ แต่พอนานๆ เราเจอครั้งหนึ่งมันก็จะแปลกตานะครับ ดูอ้วนท้วน มีน้ำมีนวลขึ้นเยอะนะครับ แตกต่างจากตอนมาใหม่ๆ นะครับ ขอบคุณไปยังทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อควาญก็จะขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ